ส่งไวค่ะ บริการไว ราคาได้ค่ะ ลูกค้าชอบ สั่งปุ๊บได้ปั๊บ สั่งวันนี้ตอน สิบโมง ได้วันนี้ตอนบ่ายโมงค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่ร้านอนุสรณ์การเกษตร เพื่อไปพบกับคุณปุ้ยเจ้าของร้านปุ๋ยดังแห่งราชบุรีที่เปิดมาแล้วมากกว่า สามสิบ ปี เปิดแนวคิดประวัติร้านค้า วิธีการทำธุรกิจแบบคนยุคใหม่ และการขายปุ๋ยยาร่ายังไงนะครับ ให้ติดอันดับต้นๆของประเทศมาชมกันเลยครับ ร้านอนุสรณ์การเกษตร ร้านตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยยาในจังหวัดราชบุรี ที่เปิดมาแล้วมากกว่า สามสิบ ปี มีพนักงาน สี่สิบ คน พื้นที่โดยรวม สี่ ไร่ แบ่งเป็นหน้าร้าน หนึ่ง ไร่ โกดัง สาม ไร่ จำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าทางเคมีเกษตรครบวงจร ทั้งปุ๋ยยาเคมีภัณฑ์ เมล็ดพันธุ์ รถแทรกเตอร์ คูโบต้า เรียกว่ามาที่นี่ซื้อได้ครบจบที่เดียวเลยนะครับ
เริ่มต้นจากคุณพ่อเป็นเกษตรกรแล้วก็เป็นช่างด้วยค่ะทำเกี่ยวกับธุรกิจเครื่องจักรกลการเกษตรนะคะของคูโบต้าด้วยค่ะแล้วก็ขยายธุรกิจมาเป็นปุ๋ยยาเคมีเกษตรพร้อมกันเลยอะค่ะร้านเราจะได้มีผลิตภัณฑ์ที่ครบวงจรสามารถดึงดูดลูกค้าให้เข้าร้านเราเป็นจำนวนมากๆได้ค่ะ ตระกูลผักค่ะแล้วก็ตระกูลสวนค่ะถ้าเป็นตระกูลผักก็จะเป็นพวกผักใบคะน้ากะหล่ำดอกอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็สวนก็จะเป็นสวนมะพร้าวค่ะ ที่ราชบุรีเนี่ยมีร้านเคมีเกษตรเยอะมากเลยค่ะดูได้จาก sub dealer หรือซาปัวของเรานะคะมีอยู่ห้าสิบร้านค้าค่ะ ส่งไวค่ะบริการไว ราคาได้ค่ะเราจะใช้เป็นพีสลิงใช่ไหมคะจะลดระยะเวลาในการขึ้นของอะค่ะลูกค้าชอบสั่งวันนี้ตอน สิบโมงได้วันนี้ตอนบ่ายโมงค่ะ ส่วนใหญ่จะแบบว่าของขาดอะค่ะน่าจะขายดีเกินคาดของเลยมาไม่พอค่ะต้องแจ้งเขาก่อนนะคะว่าของจะได้ประมาณไหนใครซื้อเยอะซื้อน้อยแบ่งของตามยอดขายของปีที่ผ่านๆมาอย่างเงี้ยค่ะ ปุ้ยเป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยยาร่าด้วยกันที่ dealer เก่าเขาไม่ได้เป็นตัวแทนแล้วค่ะบริษัทก็เลยเล็งเห็นว่าร้านเรามีศักยภาพก็เลยให้เราได้เป็นตัวแทนยาร่าค่ะพอเป็นตัวแทนยาร่าเสร็จแล้วเนี่ยทำให้ยอดขายเราเยอะขึ้นมากเลยค่ะเป็นตัวแทนปีแรกก็ขึ้นเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยค่ะ เขาเป็นปุ๋ยที่ละลายเร็วอะค่ะ เกษตรกรชอบ เป็นที่ต้องการของตลาดอะค่ะ ทั้งผักทั้งสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกษตรกรเขาไปใช้แล้วเขารู้สึกว่าได้ผลไวอะค่ะ ธาตุอาหารครบ ใส่ปุ๊บเขียวปั๊บ ถ้าทีมยาร่านะคะ ก็จะมาช่วย support เนี่ยค่ะ ในเรื่องของเกษตรกรด้วย เรื่องของ sub dealer ซาปัวเราเนี่ยค่ะ จะไปช่วยดูยอดขายของ sub dealer แล้วก็เขาจะมีนักวิชาการด้วยนะคะ จะคอยมาแนะนำเกษตรกร จะคอยเข้าไปพบเกษตรกร ไปติดตามผลอยู่ตลอดเวลาค่ะ ว่าไปใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง เกิดผลอะไรบ้าง เช่นแบบสมมุติว่ามันมีขาดธาตุอาหารใบเหลืองใบเขียว หรือว่ามีต้นแขะแกนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นักวิชาการเขาก็จะไปช่วยแนะนำเกษตรกรตรงนี้ด้วยค่ะ โบนัสที่มากกว่าบริษัทอื่นๆนะคะ ก็จะดูแลตลอดค่ะ ถ้าเราทำได้ตามเป้าหมายของบริษัทที่วางไว้อะนะคะ ถ้าในมุมมองของปุ้ยนะคะ ยาร่าคอนเน็กก็จะช่วยดูเรื่องยอดขายด้วยค่ะ ทำให้ยอดขายเพิ่มมากขึ้น อย่างตอนนี้ซาปัวเขาก็จะติดกับยาร่าคอนเน็กเพราะว่าเขามีส่วนลดเพิ่ม อันนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าค่ะ เรามองว่ามันง่าย แต่บางทีมันก็ไม่ได้ง่ายเสมอไป หรือว่าบางทีเรามองว่ามันยาก แต่มันก็ไม่ได้ยากเสมอไปค่ะ มันเป็นธุรกิจที่ท้าทายค่ะ ทำงานแข่งกับเวลาค่ะ อยากจะขอบคุณบริษัทยาร่ามากเลยนะคะ ที่ได้เล็งเห็นให้ความสำคัญของร้านอนุสรณ์การเกษตรนะคะ ที่มาเปิดเป็นตัวแทนให้ทางร้านก็รู้สึกยินดีและภาคภูมิใจมากค่ะ ก็จะทำธุรกิจกับยาร่านะคะ ต่อไปอีกเรื่อยๆค่ะ ยอดขายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกค่ะ ขอบพระคุณยาร่ามากค่ะ